สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่น วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นโบโดกิมพบซานเดฟยอร์ดคู่ที่สอง เอส เค บรานพบคริสเตียนซุน และคู่สุดท้ายมอนบี้พบฮักเคนแต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มเฮียบอกกันยับยับหากสนใจไม่ครอบครัวในกันกับเราสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท แอล ยู เอ็ม เก้า คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์คือคู่ระหว่างโบโดกิมพบซานเดฟยอร์ดก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านโบโดกิมแข่ง สิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง อยู่จ่าฝูงของตาราง ส่วนทางด้านซานเดฟยอร์ดแข่ง เก้า นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หก อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง โบโดกิมฟอร์มตกเก็บได้แค่คะแนนเดียวในรอบ สอง เกม แต่สถิติในบ้านจะเป็นเครื่องหมายการค้าเมื่อไร้พ่ายต่อเนื่องกันมา สิบเอ็ด นัด รวมกับปลายฤดูกาลที่แล้ว เรามาดูสถิติที่พบกันทั้งสองทีมซึ่งเป็นโบโดกิมเป็นฝ่ายชนะทั้งหมดใน สี่ เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูงทั้งหมด ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากโบโดกิม สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูง สาม ต่ำ หนึ่ง ส่วนทางซานเดฟยอร์ด สิบ นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูง สอง เสมอ หนึ่ง ต่ำ หนึ่ง ต่อมาเราจะดูราคาฟุตบอลโดยหน้าโบโดกิมแข่งนัดหลังสุดชนะคาบอลสามครั้งแพ้สามโดยแบ่งสกอร์สูง สี่ ต่ำ สอง ส่วนทางซานเดฟยอร์ดแข่งนัดหลังสุดชนะคาบอลสามครั้งแพ้สามโดยแบ่งสกอร์สูง สาม เสมอ หนึ่ง ต่ำ สอง เจ้าถิ่นโบโดกิมทีมจ่าฝูงของตารางผลงานในบ้าน ห้า เกมแรกในซีซั่นยังไม่แพ้ใครเลยขณะที่ฝั่งทีมเยือนซานเดฟยอร์ดทีมรองบ๊วยของตารางที่ยังไม่ชนะนอกบ้านเลยแม้แต่เกมเดียว ผลสกอร์ที่คาดโบโดกิมเปิดบ้านถล่มซานเดฟยอร์ดสามต่อศูนย์มาต่อที่คู่ที่สองระหว่าง เอส เค บานพบคริสเตียนซุนก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านบานแข่ง สิบเอ็ด นัดชนะ หก เสมอ สาม แพ้ สอง อยู่อันดับที่ สาม ของตารางส่วนทางด้านคริสเตียนซุนแข่ง สิบ นัดชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ อยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางทรงบอลยังใช้ได้อยู่ ห้า เกมหลังเข้าวินไปแล้ว สาม มีเสมอสลับแพ้อย่างละนัดบรานเจ้าถิ่นในลีกก็ยังติดตามกลุ่มผู้นำมาที่ท็อปทรีไม่เหมือนทีมเยือนคริสเตียนซุน ห้า เกมหลังดูหนืดๆไม่ชนะใครเลยเรามาดูสถิติที่พบกันทั้งสองทีมซึ่งเป็นทั้งสองทีมที่ผลัดกันชนะหนึ่งครั้งเสมอสองแพ้หนึ่งในสี่เกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูงสามต่ำหนึ่งต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากบาน สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูง สอง ต่ำ สอง ส่วนทางด้านคริสเตียนซุน สิบ นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ห้า โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูง สอง เสมอ หนึ่ง ต่ำ หนึ่ง ต่อมาเราจะดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านบานแข่งนัดหลังสุดชนะคาบอลสองครั้งแพ้สี่โดยแบ่งสกอร์สูง สาม ต่ำ สาม ส่วนทางคริสเตียนซุนแข่งนัดหลังสุดชนะคาบอลสองครั้งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยแบ่งสกอร์สูง สาม เสมอ หนึ่ง ต่ำ สอง เอส เค บานพวกเขามีผลงานในบ้านที่ดีเพราะห้าเกมหลังสุดคว้าชัยชนะไปถึงสี่นัดเลยทีเดียวขณะที่ฝั่งของทีมเยือนคริสเตียนซุนผลงานนอกบ้านย่ำแย่ไม่ชนะมาสี่นัดติดต่อกัน ผลสกอร์ที่คาด เอส เค บานเปิดบ้านเอาชนะคริสเตียนซุนสองต่อหนึ่งมาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างมอนบี้พบฮักเคนก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านมอนบี้แข่ง สิบเอ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สี่ อยู่อันดับที่ ห้า ของตารางส่วนทางด้านฮักเคนแข่ง สิบเอ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สี่ อยู่อันดับที่ หก ของตาราง ช่วงหลังฟอร์มแย่พอกันเจ้าบ้านมอนบี้แพ้มา สอง นัดติดเสียไป สี่ ยิงลูกเดียว ส่วนฮักเคนก็พลาดท่า สอง ใน สาม เกมหลังแบบยิงใครไม่ได้เสียรวม หก เม็ดแถมเป็นการพ่ายเกมเยือนทั้งหมดลองดูสถิติที่พวกทั้งสองทีมซึ่งเป็นทั้งสองทีมที่ผลัดกันชนะ สอง ครั้งแพ้ สอง ใน สี่ เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำหนึ่ง ต่อไปจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากมอนบี้ สิบ นัดล่าสุดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ โดย สี่ นัดล่าสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำหนึ่ง ส่วนทางฮักเคนสิบ นัดล่าสุดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม โดย สี่ นัดล่าสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง เสมอ สอง ต่อมาเราจะดูราคาฟุตบอลโดยด้านบอนบี้แข่งนัดล่าสุดใช้ราคาบอล สาม ครั้งแพ้ สาม โดยแบบสกอร์สูง สี่ ต่ำสอง ส่วนทางฮักเคนแข่งนัดล่าสุดใช้ราคาบอล สาม ครั้งแพ้ สาม โดยแบบสกอร์สูง สาม เสมอ หนึ่ง ต่ำสอง เทียบผลงานถือว่าไม่ต่างกันมาก แต่ดูเหมือนจะหนักไปทางแย่ด้วยกันทั้งคู่ทำให้เกมนี้ถ้าจะเลือกผู้ชนะจริงๆ น่าจะเลือกอยู่ข้างเจ้าถิ่นน่าจะดีสุด ผลสกอร์ที่คาดมอนบี้เปิดบ้านเอาชนะฮักเคนสองต่อหนึ่ง ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์ตามเฮียมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย